สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางซ่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง อยู่ไห่อยู่นาคือเก่านั่นแหละพี่น้องบ่ได้ไปทางใดเนาะ อ่า ย่านโควิดพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดอยู่เมื่อไห่เมื่อนา หลังจากเกี่ยวข้าวแล้วคนข้าวแล้วปั้นข้าวแล้วก็มาเลี้ยงงัวต่อคือเก่า อ่าเป็น เป็นอาชีพเลยเนาะเลี้ยงงัว อาชีพเลี้ยงงัวเด้อพี่น้องอยู่เมื่อไห่เมื่อนา บ่ได้ออกนอกออกหยังดอกพี่น้องเอ้ยอย่าพาเบื่อกันเด้อมีแต่ว่าถ่ายอยู่เมื่อไห่เมื่อนาเนาะอย่าพาเบื่อกันเด้อ เพราะว่าที่บ่ได้ออกก็แบบโควิดหั้นนะพี่น้อง อยู่บ้านติดบ้านนี่แหละ เขาติดหั้นนะ กา จักมือได้แหละมันสิเข้ามาฮอดบ้านข้อยก็เป็นตาย้านอยู่คือกันหั้นแหละ อุกใจคิดไปคิดมาแล้วก็ได้ จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ ไผก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็มีแต่ save ตัวเอง save ตัวเองก็บ่ฮู้ว่าสิอยู่หรือบ่อยู่พี่น้องเอ้ยจัก อุกใจ ก็มันเลี้ยงงัวนี่แหละอยู่นะ เบิ่งเทื่อจำเป็นเราก็ต้องได้ออกเนาะออกไปตลาดอิหยังหั้นแหละ ซื้อของอยู่ของกินเพราะว่า อยู่บ้านเฮามันก็บ่ค่อยมีอิหยังกินหั้นนะพี่น้อง ปลาในนามันก็บ่มี น้ำก็เต็มผายแถมปลาก็บ่หลายหาก็คือสิบ่ได้ ส่วนแมงจีหล่อจีนายก็บ่ค่อยมีเนาะอยู่นาข้อย หาหาส่ำใดก็บ่เห็น หมดมื้อได้ดอกสามสี่โต ก็พู้นแหละบางเทื่อก็ได้จำเป็นออกตลาดคันบ่จำเป็นก็บ่อยากออกคือกันหั้นแหละ เลี้ยงงัวพี่น้องบรรยากาศแดดแฮงอีหลี ข้อยหนมให้ฝนตกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าวข้อยแล้วแล้วข้อยอยากให้ฝนตกเด้บัดนี้ บัดตอนข้าวข้อยยังบ่แล้วตกเอาตกเอาเนาะตกจนข้าวสิออกงอก บัดนี้ว่าโอ้ยตกนะแม่ว่าข้าวแล้วเลย ตกโลด หากบ่ตกนะบัดให้ตกแล้วบ่ตกฝนก็ได้ มาหาเลี้ยงงัวพี่น้องยามแลงๆอากาศร้อนหลายเนาะ เด้งงัวข้อยกับพี่น้องอันงัวออกมื้อนะฮะแหละ อ่าเป็นโตอันแม่เนาะเป็นตาแพงแท้เด้ คันลูกนางอันนี้แล้วเป็นตาแพงเป็นตาแพงแบบมันตุ้ยหั้นนะตุ้ยคือแม่ ตุ้ยตุ้ยสูงสูง นี่ จ๊ะเอ๋ เอิ้นมันอะไรวะเอิ้นบ่เป็นเด้ สิเอิ้นแอะแอะคือมาหาสะดอกเนาะพี่น้อง จะว่าแม่มันสิซนข่อยบ่จัก เพิ่นบ่ให้จับเนาะ มานี่ ไวไว เป็นตาแพงอะไรมาไวไว บ่มาเลยพี่น้องเอ้ย เด้เด้เด้ยับมาเลย เอ้ย มา อย่าว่าได้ห่วงลูกสาวอันนี้ อ่างัวบางโตเนาะเป็นแม่ลูกอ่อน ไผเข้าใกล้ก็บ่ได้ได้ ไล่ซนโลด อันนี้ก็ใครแน่เนาะเพิ่นฮู้อยู่ ทุกคนก็พากันกินเลาะไปแถวนี้แหละพี่น้อง ได้ส่วนข้าวสมข่อย สุกเลยได้อันโตเป็นห่วงเป็นห่วงค่ะป้าโทข้าวป่นเลยนี่ กล้าเอามาแต่หน้าพอเฒ่าเนาะ ได้ข้าวป่นอีกแหละ ก็งามอยู่เนาะให้ตากานี่งามพอสมควร หักกะเห็ดได้ค่ะ บางบางต้นก็ มันสีคุเบิดแหละพัด ยังบ่ทันออกซ้ำปูนให้นะกะทั้งลุ่มพู้นเนาะ รวมทั้งเบิดกันยังหน้าสามสี่ไห่นี่แหละพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้ข้าวเท่าใดและสามสี่ไห่นี่กะ น่าจะประมาณฮอดสิบเปานี่ก็มีแห้งอยู่ ส่วนตอนเช้าซุมเฮากับผูกเพิ่นไว้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ปล่อยบ่ได้เลี้ยงเนาะมาเลี้ยงเอาตอนแลง เป็นหยังจังว่าเลี้ยงเอาตอนแลงเพราะว่าปล่อยตอนเช้าแล้วก็แล่น แล่นไปกินลูกข้าวหั้นเด้บ่อนเฮาอันเกี่ยวข้าวแล้วนะเด้พี่น้อง เพิ่นแล่นไปกินมันก็บ่อิ่มจักเทื่อเด้เนาะก็จำเป็นต้องผูกไว้ มาปล่อยเอาตอนแลง ตอนแลงกะ ฮู้ว่าเฮาสิไล่ข้าวแลงก็แฮ่งกินได้บาดนี้ เฮาปัดพาวเมือได้ เบิ่งวิวก็งามแท้ๆพี่น้องเอ้ยเป็นสีทะเลคักอีหลีเนาะ อันนี้จะเป็นนันตากาตัวที่สองนี่แหละพี่น้อง ออกแหละสีเหลืองแหละมองนี่ผัด มองนี่ผัดยังบ่ออก โอ้ย บ่ว่านะผู้ใดเนาะ ฮะสีเหลืองแหละบัดตัวนี้ผัด สิได้เกี่ยวแนวใดเด้บาดนี่ เกี่ยวละเล็กละน้อยเนาะตาขี้ข้าน อ่าพี่น้อง หลังจากถ่างัวกินเนาะเพื่อเพิ่นสิกินเพื่อเพิ่นสิอิ่มแล้วก็เพื่อสิได้แล่งเข้า สิไล่เข้าแล่งก็ นั่งอยู่ก็บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้อง อ่าปี่บ้านข่อยเอิ้นว่าปี่เนาะอ่าตอเพืองนี่แหละ เอาตอเพืองเฮ็ดแล้วก็เอามาเฮ็ดปี่เป่า เดี๋ยวสิเป่าให้เบิ่งนะ เป่าปี่ มันก็จะกลายเป็นอ่าเป่าปี่ให้งัวพังเนาะพี่น้อง <laughs> เคยได้ยินแต่ว่าเป่าปี่ให้ควายฟัง วันนี้มาเป่าปี่ให้งัวฟังเด้อ มาฟังนำกันเนาะมันสิม่วนหรือบ่ เอาข่าวได้บ่เลิกเนาะพี่น้องยันมันถังคอหอย เป่าก็บ่ได้เป็นบทเป็นบาทดอกพี่น้อง เป่าไปเรื่อยๆ คิดเห็นอันสมัยตะกี้เนาะตอนยังน้อยเฮ็ดอันนี้แหละคุมให้พ่อให้แม่เฮ็ดให้ อ่าเอื้อยได้แล้วก็เฮ็ดให้เฮาแน่ ญาติกันตีกัน บางบางอัน บางอันเพิ่นก็เฮ็ดแบบ แบบใดว่าเจาะเป็นรูเป็นรูแล้วก็เอามือเฮ็ดแนวนี้ให้เด้อพี่น้อง แบบว่าให้เสียงมัน เสียงมันเป็นอะไรเขาเอิ้นอะไรวะ บ่ฮู้คือกัน ลิ้นปานเด็กน้อยเนาะ พี่น้อง เป่าหลายก็เจ็บเจ็บกล้ามอันนี้เนาะ กะขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อถ้า เว้าผิดพลาดประการใดกะเนาะ เบิ่งว่าต่อก่อนบัดนี้ ขอโทษนำพ่อแม่พี่น้องอีหลีเด้อถ้าเว้าแบบว่าบ่สุภาพอีหยังก็ได้ เลี้ยงงัวต่อเนาะบัดนี้ ตอนนี้สุเพิ่นก็พากันกินอย่างแซ่บอย่างนัวพี่น้อง หม่ำใส่หม่ำใส่เนาะ โอ้โห เบานาแว่นะแห้งคัก ใส่อยู่ง่วยง่วย น้อยๆอันนั้นก็คือบ่นอนพักผ่อนถ่าเนาะน้ำแม่เพิ่น แดดไปได้แห้งนำ หลัดคนละแจเด้อตอนนี้ คอยอยู่ใจนั่นแม่อยู่ใจนั่น เกียมตรงเอาลูกมากระทุนเรา <laughs> จะได้แล้วยิงมักทุนมา นาน ตอนนี้ก็ค่ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องก็พุ่นแหละเฮาก็สิได้ไล่อันเมื่อเมื่อคอกเมื่อแรงพุ่นแหละเนาะก็สิฟ้าวเมื่อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอีหยังนั่นแหละพี่น้อง หนึ่งข้าวเนาะตอนนี้ก็สิไล่ขึ้นนั่นแหละพี่น้อง ขึ้นมาฮอดเทิงเติบแหละเทิงตะกร้าเนาะตอนนี้ สิเอาข้าวคอกแล้วก็พากันกินแล้วบัดนี้ไล่ก็บ่ไป ดื้ออีก เมื่อเลยเด้อบาดนี้พี่น้อง โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนาแหน่เด้อและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวหลง สบายดี